สีเสร็จแล้วแล้วกองกองกองไว้
พี่เอมามามาอธิบายหน่อยดิ
โอ้ย
มาพูดอธิบายหน่อยดิ
พี่ไม่อยากดัง
เอาก็เอาเอาเสียง
พี่ไม่อยากดังอยากดังอยากดัง
เอาเสียงเข้าอย่างเดียว เดี๋ยวนี้
นี่ครับตอนนี้นะครับอ่าหลังจากที่ทำสีแล้วก็ เอากองไว้รวมกันนะครับเตรียมขึ้นโครงสร้างต่อไปครับผม
อาเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็จะเป็น เหล็กซี่คนซี่นะครับพี่น้องก็เป็นเสานะครับ ที่มีความยาวสามเมตรเก้าสิบนะครับ
เก้าครับเก้า
พูดอะไรอ่ะเสาอ่ะ
เออเศร้า เสาขึ้นโครงสร้าง
ใช่เสาขึ้นโครงสร้างนะครับ
สาว
ไม่ใช่เสานะเป็นเสานะครับพี่น้องครับ <laughs>
ไอ้วันไอ้ไอ้วันพูดออกเหมือนสาวเลย
ป๋าพูดทำไป ครับผมคลิปนี้นะครับ
ระเบิด ระเบิดลงแล้ว
ก็จะอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าทำงานตักแดดนะครับพี่น้อง อยากจะได้ซับ ตะไคร่นะครับแล้วก็เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมแล้ว อีกสามอันก็ยังไม่ได้ทาสีเลยพี่น้องเนี่ยครับเราก็จะได้เอาไปกองกองกันทาสีนะครับ คุณทุกไหมครับ
ครับผม
โอเค
แล้ว
เดี๋ยว คนไทยก็ไทยไปคนทำงานก็จะตายเลยนะครับ <laughs> ไปยังไงก็ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับถ่ายเพื่อจะได้แบ่งปันให้พี่น้องได้ได้รู้ว่าเออนางงานผมเป็นอย่างนี้นะครับ มันเหนื่อยจริงๆนะครับ
อลังการงานสร้างครับ
แต่ ใช่มันเป็นโครงสร้างแต่ละวันก็โดนแต่แดดนะครับ
ตากแดดหน้าดำหมดแล้วครับ
ครับ
ดำเหมือนหำเลยครับ
ครับ ว้าว <laughs> เอ่อก็เหลือประมาณ ห้าหกห้าหกอันนะครับแต่ยังไม่ได้ทาสี
ตากแดดหน้าดำหมดแล้วครับดำเหมือนหำเลยครับ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงแค่เท่านี้นะครับพี่น้องครับก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ
เพราะตอนนี้ป่าเหลืองหน้าดำหมดแล้วครับ
ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง YT _Va ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ
กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับ